พี่ชายเราเป็นตำรวจคือพี่โนดศักนินลัดดาวาสนาดานัยมาโนดรัตนาวัฒนาสายลุง
ไม่ต้องพูดเรื่องฮ่องกงเลยนะ ไม่ไม่เล่าแล้วไอ้นี่เดี๋ยวเก็บไปเล่ารายการที่มีลูกค้าอันนี้ฟรีไม่เล่า
ซึ่งเต็นท์ตัวนี้มันพิเศษมากเลยค่ะ เพราะมันเคยเห็นทุกคนแก้ผ้าหมดแล้วนะคะป้ารัตนารับบทเป็นอะไรคะ
พยาบาล
ผอโรงเรียนค่ะผอโรงเรียน
เออ
เล่นเป็นบอสเจ้าของเว็บเอ่อเว็บพนันครับ
อ๋ออ๋อ
เว็บพนันชื่อว่าหมาเห่าเก้าเก้าเก้าครับ
หมดแล้วกู เขาไม่มาแล้วนะหมอบ้าเขาเสียลูกไง
ไม่ต้องเมาส์ใครเลยผมเมาส์ไอ้แจ๊ดนี่แหละมันกินข้าวมันไม่เคยเรียกผมเลยความที่มันเป็นเด็กกวนส้นตีนนะครับ
พอแฟนคุณก็บอกว่าคุณดีมากผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยไอชินกับผมเนี่ยเคยไปรบด้วยกันมานะผมแค่เกินไว้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ลงไปกองค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ลงไปกองกับกองเสือเผ่นหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวติช่าเองนะคะ รับบทเป็นซีซี่ค่ะ เป็นชื่อที่ตั้งเองด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาดูว่ากองเสือเผ่นหนึ่งเนี่ยเป็นยังไงบ้างฉันจะรีวิวทุกอย่างเลยไปถามทุกคนเลย let's go และนี่นะคะก็คือผู้ที่ตื่นเต้นกับการที่ติช่าได้มาเป็นพิธีกรวันนี้มากที่สุดนะคะ บอกฉันห้ารอบแล้วว่าฉันได้เป็นพิธีกรพาลงกองนะคะว้าว ติช่าไม่เคยคุยกับคุณป้ารัตนาเลยนะคะ เพราะว่ากลัวนะคะ ตอนนี้เราจะมาสัมภาษณ์เขา ขอติช่าโชคดีนะคะ เพราะฉันไม่เคยคุยเลย สวัสดีค่ะ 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 ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ มีทีวีนะคะ จากช่องใหญ่มาจะออกทั่วกรุงเทพเลยค่ะ คุณป้าแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ชื่ออะไรคะ
รัตนาหอเรค่ะ
โอ้ยวันนี้เรา
เป็นลูกของคุณพ่อสถานคุณแม่สะอิ่งมีพี่น้องหลายคนในบ้านที่เป็นลูกพ่อลูกแม่เราอย่างสมบูรณ์แบบ
ค่ะ อยากจะรู้ว่าป้ารัตนารับบทเป็นอะไรคะในหนังเรื่องนี้
พยาบาล
เป็นพยาบาล
ผอโรงเรียนค่ะผอโรงเรียน
เออพี่ชายเราเป็นตำรวจคือพี่โนด
อ่า
อืม
ศักนินลัดดาวาสนาดานัยมาโนดรัตนาวัฒนาสายลุง
น้องเขาสวยเนาะสวยจังเลย
ค่ะ
เออใช่
อ่ะ เป็นนางเอกก็ต้องสวยใช่ไหม
ขอขอบคุณค่ะ ค่ะ
พระอวยพระพรนะ
อายุเท่าไหร่เท่ากันหนูอายุเท่าไหร่นะลูก
เอ่อยี่สิบแปดค่ะ
อ๋อ
ของหนูของป้าเท่าไหร่ยี่สิบเท่าไหร่นะ
ก็ประมาณนี้แหละนะ
อ๋อประมาณ
ถึงยี่สิบสี่ไหมถึงไหมเจ๊เธอยี่สิบเท่าไหร่นะของเจ๊อะ
พูดพูดถึงเจ๊ยังอายุไม่เท่าไหร่เลยนะ
เท่าไหร่คะเจ๊
พี่ชายพี่สาวเราหลายคน
อายุเท่าไหร่นะคะเจ๊อายุเท่าไหร่นะคะ
อ๋อ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่นี่แหละ
โอ้ยเด็กกว่าหนูอีกป้า
เห็นไหมหนูดูแก่ไปเลยนี่ยี่สิบสามยี่สิบสี่นะลูก
เออไม่ต้องถามมากนะ
ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ
รู้เรื่องดีอะไรคืออะไร
อ่ะให้พรน้องคนสวยก่อน
ขอพระอวยพระพรมากมายมหาศาลให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ สาธุค่ะ โอ้ขอบคุณ
เราเป็นพยาบาลที่สมบูรณ์แบบ
ใช่ค่ะ โอเค ขอบคุณมากนะคะไว้เจอกันอีกนะคะ
ค่ะ
ว้าว หนูได้พรด้วยนะคะ แต่หนูไม่เคยซื้อลอตเตอรี่เลยนะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือที่ที่เราแต่งตัวนะคะ เราก็จะมีเต็นท์ตัวนี้นะคะ ซึ่งเต็นท์ตัวนี้มันพิเศษมากเลยค่ะ เพราะมันเคยเห็นทุกคนแก้ผ้าหมดแล้วนะคะ ทุกคนที่เคยทำงานที่นี่เคยแก้ผ้าในนี้ค่ะ มัน amazing นะคะ เป็นที่รู้สึกแบบ freedom โอเคนะคะ นี่ก็คือเสื้อผ้าของเรานะคะเอิ่มเสื้อผ้าของเราด้วยความที่มันอยู่ในธีมแบบ <laughs> แบบ วาย ทู เค มีความแบบเต็มคาราเบลนะคะ ก็จะมี feel แบบวัยรุ่น feel แบบ new style modern นิดนึงนะคะ เท่าที่เห็นนะคะนี่ อ๋อ อันนี้เสื้อผ้าคนแก่ for sure เพราะสีเยอะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบโรงเรียนหน่อยนะคะ มาแก๊งหนุ่มๆหน่อยนะคะ แก๊งนี้ Hello boys Hello boys ติช่านะคะมากับลงไปกองนะคะ วันนี้ก็จะมาถามคำถามนิดหน่อยๆ ไม่ใช่ลองกองนะคะ เป็นลงไปกองนะคะอ่ะพี่เล่นเป็นอะไรคะ
ไม่มีชื่อตัวละครนะแต่ทุกคนเรียกว่าบอสเฉยๆอืม
นี่โอเคนั่งด้วยกัน
อ่ะแล้วมึงอ่ะ
เนี่ยผมหยิบหยิบเก้าอี้
อ๋อโอเคเล่นเป็นบอสเจ้าของเว็บอ่า
ไปโป๊ะ
เว็บพนันครับ
อ๋อ
เว็บพนันชื่อว่าหมาเห่าเก้าเก้าเก้าครับ
อ๋อ
ครับ
อ่ะ
จริงๆครับและนี่ก็เป็นหุ้นส่วน
แล้ว อ่าแล้วขอถาม character อีกนิดนึงได้ไหมคะ character เป็นอะไร
ก็เจ้าของเว็บพนันครับเอาแบบที่เห็นอะ
ไม่ได้แบบมีความแบบร้าย มีความแบบดี มีความแบบจิ๊กโก๋เปล่า
ไม่ ก็ ไม่
ใช้คำว่าเลวครับอย่าใช้คำว่าดีใช้คำว่าเลว
อ๋อค่ะ
แต่ว่ารักลูกน้อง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 ใช่เลวแต่รักลูกน้องครับใช่
อ่า อ่า
อ๋อพยายามจะให้ คือยังมีความ defend character ตัวเองด้วยนะ
ให้ดูดีขึ้นมานิดหน่อย
อันนี้ขนาดเล่นเป็นคนอื่นนะ ยังมีความ
เอาจริงๆนะเดี๋ยวไปดูก็รู้ว่าว่าว่าเป็นยังไง
ดู
ใช่
อ่าว่าว่าเลวแค่ไหน
ค่ะ
ครับผม
อย่าไม่มีดีอ่ะง่ายๆ
ค่ะ
ครับ
ใช้คำว่าไม่มีดีดีกว่า
พี่หลุยส์ครับเล่นเป็นใครครับ
อ่าเล่นเป็นเสี่ย
นี่
เป็นเสี่ยนักธุรกิจ
ดูหมอนะคะ
อ่ะ
ดูหมออยู่นะคะ
ดูดูดูหมออะไรหมออะไร
หมอเป็นเสีย
หมอ
อ๋อหมอ
โอ้ย
หนูพูดภาษาไทยชัดมากเลยนะคะ
ดูหมอหมอเนี่ยนะดูดูหมออ๋อ
แหม อีตอนในซีนพูดเวฟเวฟเวฟอะ
<laughs> ดูดูดูหมออ้าวมันต้องดูเป็นเสี่ยเสี่ยก็ต้องคนอายุมากจริงๆเป็นคนจีนนะดูผิว
อ่า
อ่า
จีนจีนครับผม
ไม่แล้วหนูอยากรู้ว่าการที่จะเล่นเป็นเสี่ยเนี่ยทำไมเขาเลือกพี่เพราะว่ามีประสบการณ์หรือว่าต้องไปซ้อมยังไงหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่เกี่ยว ไม่เขาเลือกเพราะแก่
เมื่อวานถ่ายซีนเมื่อวานถ่ายซีนเอ่อไปที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง
ครับครับ
อ่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งแล้วก็เป็นซีนที่ต้องไปบ่อยไปบ่อยที่นี่แบบไปบ่อยกันอยู่แล้วเป็นสถาน
หมายถึงว่าไปบ่อยชีวิตจริงเหรอคะ
ตัวละครตัวละครตัวละครไปบ่อยอยู่แล้ว
จริงก็บ่อยบอกเขาเพื่อจริงก็บ่อย
อ้าวอ้าว
ผมเหรอไม่ใช่แล้ว
ทำไมเสียงสูง
คุณเอ๊นิกกี้คุณก็พูดไป
ผมได้ร่วมรบกันมาแล้ว
สิบปีที่แล้ว
ปีที่แล้วนานแล้วกลับบ้าน
สิบปีที่แล้วอะไรครับ
ใช่มันนานแล้ว อ่า
ค่ะ
มึงชอบเอาพูดเรื่องจริงมาพูดเล่น
แล้วรู้สึกว่ายากไหมคะตัวละครนี้รู้สึกว่าห่างไกลจากตัวจริงแค่ไหนอะคะ
ห่างเหรอห่างห่างมากเลยแหละเพราะในละครมันรวยมากไงแต่ตัวจริงแม่งโคตรจนนะนี่แหละนั่นแหละมันถึงห่างกันเยอะ
โอเคค่ะ
แต่เมื่อวานเล่นซีนเนียนมากนะฮะก็จะไม่ต้องมีสาวมารับ
ค่ะ
คนรวย
ใช่ไม่ใช่ซีนที่อยู่กับสาวเนี่ยนะฮะโอ้ขับรถมาจอดปุ๊บออกมาปุ๊บจะมีสาวมารับไงไอ้นี่ก็ต้องเล่นปุ๊บแล้วก็เดินเข้าห้องใช่ไหมนี่ไม่ยอมจนต้องเรียกอ่ะเออ
ได้
เรียก
เฮีย ไปไปเหอะอยู่ตรงนี้
อ๋อเฮียแบบทำหน้าที่ดีมากเป็นนักแสดงที่
ใช่เขาเขา
แต่เราไม่ชอบไม่เน้นในห้องเราเน้นในรถ
แบบ
อ๋อถ่าย
อ่าถ่ายในรถเราเน้นฉากในรถ
โอเคเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
โอเค ค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวกูซวย
จะอยู่
มานิกกี้เด็กนิดนึงเพื่อนเพื่อนหยุดลงน้องลง
ถ้าคุยกับคนนี้
นั่งเลย
คนนี้วีรกรรมเยอะ
เพื่อน เพื่อน
นั่งเลยเพื่อน
เพื่อนโอเคได้
มึงไม่ต้องพูดเรื่องฮ่องกงแล้วนะ
ไม่ไม่เล่าแล้วไอ้นี่เดี๋ยวเก็บไปเล่ารายการที่มีลูกค้าอันนี้ฟรีไม่เล่า รายการไหนให้ตังค์เดี๋ยวเล่าเรื่องนี้
มึงทำนี่กูหลอนเลยนะมึงเล่าเรื่องฮ่องกงอ่ะ
ผมแค่เกินเพราะแฟนคุณก็บอกว่าคุณดีมากผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยไอชินกับผมเนี่ยเคยไปรบด้วยกันมานะผมแค่เกินไว้แต่ถ้าฮ่องกง
โอ้ ไม่ได้พูดไม่ได้รายการ
แต่ถ้ารายการไหนอยากรู้เอาน้ำหอมเอาอะไรมาก็ได้เดี๋ยวฉีดเดี๋ยวเล่าให้ฟังได้ฉีดน้ำหอม
ทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
เอาต้องมีตังค์ดิ
อ่ะถ้าเข้าใจเข้าใจไง
ถ้านี่ฟรีเดี๋ยวเล่าเรื่องเบาๆพอ
งั้นถามถามง่ายๆเลยถามถามง่ายๆเลยอ่ะเป็นเป็นตัวละครอะไรเล่นเป็นอะไร
ก็พจน์อานนท์มาตอนแรกก็ไม่รู้เลยว่าให้เล่นเป็นอะไร ทำใจไว้เลยพจน์อานนท์ก็คือก็แต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันสักวัน ก็แล้วแต่เขาอะว่าว่าบทนี้เขาจะให้เป็นอะไร
แปลว่าแล้วแล้วนิกกี้เตรียมตัวยังไงด้วยความที่เนี้ยเป็นเรื่องแรก
ไม่เตรียมไม่เตรียมตัวอะไรเลยนั่นนิกกี้อะเพราะว่าก็คือตั้งแต่เกิดมาเนี่ยหนังเรื่องแรกที่ได้เล่นก็คือพจน์อานนท์ให้เล่นเรา
เรารู้สึกว่าแบบเป็นบุญคุณเปล่า
เราก็เลยจำได้ว่าเขาว่ามีบุญคุณกับเราว่าเราไม่เคยเล่นหนังแต่เขาให้เราเล่นหนังเรื่องแรก
แล้วถ้าเกิดเขาไม่ใช่พจน์อานนท์นี่เราจะมาเล่นไหม
ไม่เล่นไม่เพราะว่าเรื่องที่แล้วตอนแรกจะไม่เล่นแล้วเขาก็ไปซื้อเสื้อมาให้เราตอนแรกเราไม่เล่นติช่า แล้วเขาก็ไปซื้อเสื้อมาให้เราซื้อสูทมาให้เราตัวละหกหมื่น
อุ้ยแล้วมันมันก็จะแบบต้องเล่นแล้วเนาะ
แล้วเขาก็ส่งส่งสูทมาให้ที่บ้าน
อ๋อ
เราก็ว้ายพจน์อานนท์ทำไมใจดีจังเลยอะส่งสูทมาให้เราอุ้ยเราก็ต้องเล่นแล้วล่ะ เราก็มาเล่นพอเงินออกมาช็อกกว่าค่ะเอาทำไมค่าตัวกูแค่นี้ล่ะพี่พจน์ทำไมมันแค่นี้ล่ะหักกับค่าสูท
เออ แล้วถามเรื่องตัวละครอีกนิดนึงแต่โดยไม่ spoil มากเพราะว่าเนี่ยเขาเขาเนี่ยเขาพูดเยอะแล้วนะ
ครับ
ถ้าเกิดด้วยความที่ไม่มีสปอนเซอร์ที่คือพูดเยอะแล้วนะ
พูดเยอะมากเพราะรายการที่ฟรี
นี่ ยากไหมที่ต้องแหลงใต้แล้วทำตัวอย่างที่ตัวตัวเป็นในละครเนี่ย
มันก็ไม่ยากพจน์อานนท์ดีอยู่อย่างก็คือที่ชอบที่สุดเลยก็คือเราเป็นคนไม่ค่อยชอบอ่านบทติช่าเวลาไปเล่นหนังเล่นละครเนี่ยเราจะไม่อ่านบทก็เหมาะกับหนังพี่พจน์มากเพราะว่ามาก็มาแบบตัวโล่งๆแล้วก็เสียบหูฟังโดยที่ไม่ต้องสนอะไรทั้งนั้นเขาเรียกเขาเข้าฉากเดี๋ยวค่อยไปรู้ว่าต้องทำอะไร
เออเหมือนกัน
ใช่แล้วเขาอะเป็นคนถ้าเล่นดีคุณจะไม่ผ่านถ้าคุณเล่นดีมากคุณจะไม่ผ่านคุณลองสังเกตดิแต่ถ้าเกิดคุณเล่นเหี้ยหรือว่าเล่นตะกุกตะกักอะเขาได้ผ่าน
เฮ้ยทำไมเราผ่านตลอดเลยอ่ะ
เอ้ามึงเล่นเหี้ยไง
โอ๊ย ที่จริงดีใจนะไม่คือตอนแรกอะมาฉันบอกยอมรับว่างงมากเพราะว่าไม่เคยไปที่ไหนที่ไม่มีบทเลยคือที่อื่นอาจจะมีแบบว่าอุ้ยเราไม่เน้นบทเยอะแต่มีมี bullet point ให้ที่คือไม่มีเลยนะไม่รู้ว่าคือไม่รู้ว่าอีกวินาทีต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น
อ่า อะไรเลย อ่าอยากบอกพี่ๆดารานะครับถ้าเกิดคุณแบบมีงานเยอะมากอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องมาหรอกแต่ว่าถ้าเกิดคุณว่างๆอ่ะก็มามานั่งคุยกันทำความรู้จักกันอ่ะเอาก็ดูดิทั้งกองกันนี่ก็มานั่งรวมกันหมดพี่พี่หลุยใช่ไหมล่ะก็มานั่งรวมกันพี่แจ๊สทุกคนก็มานั่งรวมกันอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเที่ยงคืนเดี๋ยวพดง่วงก็ปล่อยกลับบ้าน
ถือว่าได้ข้อมูลไปเยอะอยู่นะคะขอบคุณนิกกี้มากค่ะ
และที่สำคัญคือนอกนอกจากบทไม่รู้แล้วตังค์มึงก็ไม่รู้มึงได้กี่บาท
เราเป็นเด็กใหม่จะไม่พูดเยอะนะ เออแล้วเรื่องหนึ่งนิกกี้โพด้วยความที่นิกกี้อ่ะเขาทำงานกับพี่พจน์มานานเขาเป็นคนเดียวที่พูดได้เพราะคนอื่นจะไม่กล้าพูดในฝีปากพี่พจน์อ่ะเออแล้วใครใครแล้วเออใครโดนด่าใครไม่โดนด่ามันจะจะทำยังไงได้บ้างนิกกี้
ใช่พูดได้ เขาไม่มีอะไร คือต้องรู้ว่าเขาเป็นคนอย่างนี้เขาเป็นคนปากแบบว่าปากร้ายเขาเป็นคนปากจัดนะครับเขาเป็นคนจิตใจดีอันนี้คือสิ่งที่ผมรักเขานะเพราะว่าเขาจิตใจดีแต่ว่าเขาแค่แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นคนที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ เข้าใจปะดาราทุกคนก็จะบอกว่าไม่เล่นแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วแต่กูเห็นสิบปีก็ยังมาเจอกันตลอดก็อยากให้รู้ไว้ว่าเขาแค่ปากจัดเฉยๆครับเขาจิตใจดีถ้าเรื่องหน้าเขาติดต่อรับไหม
ก็รับอยู่นะ
แต่หมอปลาไม่มาแล้วนะวันนี้หมอปลาไม่เอาแล้วนะ
เอ้า เอ้าทำไมพูดเยอะอย่างเงี้ยทำไมอะ
เอาก็หมอปลาเขาเสียลุกไปเลยไงภาพเขาคือเป็นแบบว่าไปช่วยคนไปแบบว่าบุกนู่นบุกนี่ไงแต่พี่พศอะพาเขามากองแล้วไม่รู้ว่าให้เขาเล่นเป็นอะไรไงแล้วมันโดนแจ๊สสักหัวไงเอามีดเอาแบบว่าเอาเข็มสักหัว หมดแล้วกู เขาไม่มาแล้วนะหมอปลาเขาเสียลุกไง
ปากดีนะมึงเนี่ย
อันนี้เห็นไหมคะได้ exclusive กับกองสุดๆเลยนะคะขอบคุณมากนิกกี้ถามนิกกี้
แต่แต่รัตแต่รัตนายังมาเพราะยังไม่ได้ค่าตัวก็คือมาทวงค่าตัวก็เลยยังมาอยู่
เราคุยกับป้ารัตนาเราเก่งมากเลยนะเมื่อกี้
เหรอ
ไม่รู้จะคุยยังไงเขาเขาเขาคุยเสร็จคือเขาเป็นแบบคุยเสร็จเราไปได้เลยนะไม่ไม่ไม่อยากคุยเยอะอย่าถามเยอะนิกกี้พูดอะไรเมื่อกี้นิกกี้
เขา
gossip about you อ่ะนิกกี้เขาพูดอ่ะเราไม่อยากจะ mention นะแต่ I have to ask you know
จริงๆอ่ะผมแอบฟังนะครับผมรู้ว่าคือเรื่องอะไรก็เรื่องถอดกางเกงใช่ไหมโชว์ตูด
เออทำไมแต่ฉันได้ข่าวจริงๆนะว่าโดมถอดกางเกงบ่อยจริงเหรอ
ไม่ครับผมไม่ได้ถอดกางเกงบ่อยบ่อยนะครับแต่คนอื่นอ่ะเขาคิดว่าโดมอ่ะชอบอวดแต่ผมเฉยๆนะครับ
แต่ของเราดีไหม
ให้เธอดูเองดีกว่าให้เธอประเมินอยากอยากดูไหมครับ
ขอโทษทีค่ะ
โชว์ฟรีนะครับ ไม่มีค่าตัวนะครับ
จริงเหรอ
ผมรับบทเป็นลานนะครับหรือว่าลังโทษทีลัง
เอาจริงๆนะเขาไม่รู้ชื่อเขาเธอชื่อหลัง
ลังอ๋อหลัง
ชื่อลานว่ะเต้นมากี่กี่คิวกี่คิวยังชื่อลานอยู่เลยชื่อหลัง Do you know what หลัง from หลังคืออะไรเอาถามก่อนถามก่อนหลังคืออะไรทำไมถึงชื่อว่าหลัง What do you think
ผมไม่รู้นะในความคิดของโดมคือแบบหลังเบียร์หรือว่าหลังกลับบ้านหลังจาก
ดีนะไม่พูดว่าหลังอย่างอื่นไม่หลังคือ I think it's from ฝรั่ง yeah like ฝรั่งแล้วเขาว่าอ๋อไอ้หลังไอ้หลังอะไรอย่างงี้หลังเบียร์มาอีกเห็นไหมชื่อลานแล้วก็ตัวชื่อหลังเบียร์
เราก็คิดไปเองแหละ
ค่ะ
ใช่
อ่ะเราเล่นบทบาทยังไงคะ
เอาง่ายๆนะคือตอนแรกผมงงแต่ตอนนี้เก็ตแล้วเหมือนเป็นตัวเอง
ตอนแรกผมงงไม่ใช่แค่โดมนะทุกคนงงนะคะ
งงพอทุกคนงงอ่ะผมก็จะงง แต่พอเรา get ทุกคนจะ get ก็คือเป็นเด็ก
เขากำลังจะบอกว่าเขาเป็นคน get คนสุดท้าย ในเมื่อเขา get แล้วทุกคน get เพราะทุกคน get ก่อนเขาแล้ว
เป็นคนที่เด็กพูดไม่ชัดอ่ะอ่าง่ายๆเป็นเป็นเด็กที่พูดไม่ชัดอ่าค่อนข้างจะเงียบเงียบที่สุดในในเรื่องนี้นะครับ แต่ก็ ยังไงจริง ๆ แล้วอ่ะผมไม่ได้รู้จัก character ตัวเอง ผมแค่เล่นไปตามนั้นนะครับ
คือที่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 หนูถามเขาไปแล้วเขาบอกผมเป็นคนพูดน้อยเนี่ยเพราะเขาไม่รู้ character ตัวเองเขาเลยอธิบาย
พอเราพูดน้อยอะเราจะไม่รู้ถึง character ตัวเองว่าเราที่มาที่ไปเราเป็นคนมาจากไหนอะไร แค่รู้ว่าเป็นลูกครึ่งฝรั่งเป็นเด็กช่างแค่นั้น
แล้วเราได้เล่นคู่กับนิกและนิกกี้อ่ะรู้สึกยังไงบ้าง
อ่ารู้สึกอ่าเป็นเกียรตินะครับ แล้วก็ ดีใจที่เล่นกับเขาเขาสนุกดีแต่ก็อาจจะแบบอายๆนิดนึง เพราะว่าบางทีก็ไม่มีบทพูดอ่ะแบบผมแบบ เหมือนอยู่อยู่ตรงอยู่ตรงนั้นและสารแนนิดนึง แต่มันก็เป็น feel แบบเพื่อนนะ
แต่โดมไม่ใช่อยู่คนเดียวไม่มีบทพูดนะ บทพูดมันคือแบบ random มาก
ผมอ่ะคือเข้าใจว่าโดมอ่ะเพิ่งมาทำงานกับพี่โพสและคนที่ทำงานมานานแล้วอ่ะเขาเขามีสิทธิ์นะเขามีสิทธิ์ที่จะเสนอไอเดียหรือว่าความคิดเอ้ยลองเล่นมุกนี้ได้ไหมอะไร แต่พอผมเสนอเยอะเกินไปอ่ะเขาก็ไม่ได้ ต้องเก็บประสบการณ์อีกเยอะๆนะครับ แต่ก็
รู้สึกสงสารน้องมากค่ะ
ไม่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 อันเนี้ยถือว่าเป็นเรื่องดี เพราะว่ามันจะมีวันที่เราทุบและวันและวันที่ทุบอ่ะคือเป็นวันที่เรียนรู้อ้าวอันนี้พี่ยศพี่ยศ
สวัสดีค่ะ
นี่นี่นี่ไม่ไม่ต้องสวัสดีต้องอย่างนี้
กองนี้เราเหมือนกับเรารวมคนแปลกนะคะ
ใช่ใน
อันนี้นะคะ
อย่าลืมนะใน
นี่คือสวยนี่คือแปลว่าสวย
มีในในกองพี่พี่โพสนะครับ ไม่มีใครเป็นคนปกติเลยนะครับครับ
นี่คือสิ่งที่จะได้ในวันนี้ นี่คือโอ้เขาดูแลดีอย่างนี้ประจำเลยเหรอคะ
ใช่เขาชอบลูกครึ่งนะครับผม
หล่อมากชอบกูคือฝรั่งกูคือฝรั่ง
คือทำไมไม่ค่อยมานวดหนูทำไมนวดเขาเยอะอะ
ขอโทษขอโทษสวยใช่
สวยนางเอก แต่นวดผู้ชาย
เขาชอบผู้ชายอ่ะ
เนี่ยแต่แบบสวยมา
โอเคขอบคุณอ่ะก็ดูแลผู้ชายต่อไปนะคะ เห็นไหมคะกองเราจะมีความเป็นอย่างนี้ยค่ะ เดี๋ยวไปคิดเอาเองนะคะว่าเป็นยังไง
เอาให้คนจำได้ ใครอยากแย้มเข้ามาทำอันตรายก็บอกเขาไป เกรงใจรอยสักพี่บ้า
สวัสดีลูกแตงไทย สวัสดีลูกแตงโม สวัสดีพี่แจงครับ มา มาทั้งครอบครัว สวัสดีแม่ยายแจ๊ดด้วย กองนี้ดีอย่างอะใครจะมาก็ได้ มาไม่ใช่มาคนเดียวนะมาทั้งครอบครัวครับ ไม่ต้องเมาใครหรอกผมเมาไอ้แจ๊ดนี่แหละ มันกินข้าวมันไม่เคยเรียกผมเลยความที่มันเป็นเด็กกวนส้นตีนนะครับเรียกใช้คำว่ากวนส้นตีนแล้วกัน ผมกินข้าวมันไม่เรียกอะเราเป็นพี่มันแท้ๆแต่มันเรียกคนอื่นกินนะมันแกล้งไอ้เนี่ยมันชอบแกล้ง แต่จริงๆอะพี่น้องรักกันนะ
ผู้กำกับเขาจะไม่ค่อยบีบเท่าไหร่ฮะ แล้วก็เวลาเล่นจริงอะไรเงี้ยบางมันต้องมีการ improvise ด้วยตัวเองครับผม อันไหนถ้าเกิด improvise ดีเขาเขาเขาก็จะซื้อ อันไหน improvise ไม่ดีก็จะเป็นเรื่องเป็นราวฮะ ร่วมงานกับพี่แจ๊ดก็ต้องบอกว่าจริง ๆ เราเริ่มร่วมงานกับพี่แจ๊ดมาหลายเรื่องแล้วฮะ จะมีจังหวะมุกอะไรเงี้ยค่อนข้างจะเข้าขากัน เพราะว่าด้วยการทำงานที่มันผ่านๆมา ต้องบอกว่าแบบว่าผ่านไปได้ด้วยดีทุกทุกซีนทุกฉากครับ ช่วงช่วงนี้ผมจะติดอ่างนิดนึง อยู่กับคนติดอ่างก็จะติดอ่างตามหน่อย
พี่แจ๊สเขาเคยเล่าให้ฟังนะ ว่าตอนเขาเด็กๆอ่ะนักคอมอ่ะก็มองเขาเหมือนตอนนี้พี่แจ๊สมองโดมนะครับ
ฝากรายการลงไปกองด้วยนะครับ ของช่อง Major Group นะฮะ บอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะเข้ามากดติดตามกันด้วย แล้วก็อย่าลืมครับ ฝากภาพยนตร์เรื่องเสือเผ่นนะครับฉายวันที่ หก เมษายนนี้นะครับผมสงกรานต์นี้สนุกแน่นอนเจอกันครับ
วันนั้นไอคิวล่าสุดเพิ่งนอนละเมอเลยอะเสียง action เข้ามาในหัว action เนี่ย